โควิดกะย้าน คนอยู่บ้านกะอยากเมือก่อน เงิน
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะ คุณครูนะคะ ก็กลับมาพบกับเด็กๆอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เราจะมาทบทวนกันเรื่องของสระก่อนนะคะ คุณครูได้สอนเด็กๆไปแล้วในเรื่องของสระอาเนาะ สระอาเป็นสระเสียงยาวนะคะ ซึ่งตำแหน่งของสระอาจะอยู่ตรงไหนคะ ตำแหน่งของสระอาถูกแล้วค่ะ ตำแหน่งของสระอาจะอยู่ที่ด้านหลังของพยัญชนะนะคะ เป็นสระเสียงยาว อย่าลืมนะคะ เวลาเด็กๆออกเสียง จะต้องลากเสียงให้ยาว สระอา เห็นไหมคะ สระอาคุณครูไม่ห่วงแล้ว เพราะว่าเด็กๆเริ่ม ที่จะฝึกฝนบ่อยขึ้นนะคะ และก็เป็นสระที่ง่ายต่อการจำนะคะ แต่สระที่วันก่อนคุณครูเพิ่งสอนไปนะคะ ก็คือสระอีนะคะ สระอีก็เช่นเดียวกันเป็นสระเสียงยาว แต่ตำแหน่งของสระนะคะจะอยู่ด้านบนนะคะ อยู่ด้านบนของพยัญชนะนะคะ อย่างเช่นยกตัวอย่างดออีดีนะคะ เราจะวางสระอีไว้ที่ด้านบนของดอเด็กนะคะ นี่ก็เป็นสระเสียงยาวเช่นเดียวกันนะคะ เด็กๆไปฝึกอ่านมาบ้างกันแล้วบ้างหรือยังคะ อย่าลืมนะคะไปฝึกอ่านมานะคะ ส่วนวันนี้นะคะ ทบทวนเรื่องสองสระแล้ว สระอาและสระอีนะคะ คุณครูคิดว่าเด็กๆเก่งแน่นอนเลย เด็กๆจะต้อง อ่านอยู่เป็นประจำแน่ๆอยู่แล้วนะคะ ดังนั้นวันนี้เราจะมา ร้อยก่อน เดี๋ยวคุณครูจะพาเด็กๆมาดูนะคะ มาดูอะไรนะคะ เด็กๆเห็นไหมคะ รูปภาพอะไร รูปภาพแมวใช่ไหมคะ แมวมีกี่ขา สี่ขา เรียนไปแล้วเรื่อง ในส่วนของรายวิชาวิทยาศาสตร์นะคะ มาดูว่าบทอาขยานวันนี้คุณครูจะ พาเด็กๆนะคะ ท่องบทอาขยานเรื่องแมวเหมียวแยกเขี้ยวยิงฟันนะคะ เอ๊ะจะเป็นยังไงนะ คุณครูเคยพา เด็กๆท่องแล้ว แต่ยังไม่ได้ใส่ทำนองนะคะ เดี๋ยวไม่เป็นไร ใจเย็นๆ แล้วก็ฟังบ่อยๆ ฝึกทบทวนซ้ำบ่อยๆ แล้วเด็กๆก็จะ ท่องได้เอง บทอาขยานบทนี้เพราะมากค่ะ ไม่ยาวมาก เดี๋ยวไปฟังพร้อมๆกันนะคะว่า ถ้าใส่ทำนองไปจะเป็นยังไง
บทอาขยานบทหลัก ชั้นประถมศึกษาปีที่1แมวเหมียวแยกเขี้ยวยิงฟัน ของทัดประเรียน จากดอกสร้อยสุภาษิต การอ่านทำนองเสนาะ
แมวเอ๋ยแมวเหมียว รูปร่างประเพรียวเป็นนักหนา ร้องเรียกเหมียวเหมียวเดี๋ยวก็มา เคล้าแข้งเคล้าข น่าเอ็นดู รู้จักเอารักเข้าต่อตั้ง คำคำซ้ำนั่ง ระวังหนู ควรนับว่ามันกตัญญู พอดูอย่างไว้ ใส่ใจเอ่ย
แล้วนะคะบทอาขยานเห็นไหมคะไม่ยาวเลยแล้วก็ง่ายมากนะคะ คุณครูเชื่อว่าเด็กๆนะคะเมื่อฟังซ้ำฟังทวนแล้วก็จะท่องบทอาขยานบทนี้ได้แน่ๆนะคะวันไหนที่เรากลับมานั่งเรียนในชั้นเรียนนะคะ คิดว่านะคะเสียงเจ้าของเด็กๆจะต้องเพราะแน่ๆเลยนะคะครั้งก่อนนะคะคุณครูให้บทเพลงไปก็คือเป็นเพลงสระอีไม่แน่ใจว่าเด็กๆได้ร้องเพลงนี้กันไปถึงไหนแล้วนะคะก่อนหน้านี้คุณครูก็ให้เพลงสระอาไปสนุกใช่ไหม มีท่าประกอบด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันคุณครูก็จะ คิดท่าประกอบเพลงสระอีให้เด็กๆแต่ตอนนี้ให้เด็กๆไปฝึกร้องก่อนนะคะส่วนบทอาขยานนี้นะคะเด็กๆก็ไปฝึกท่องนะคะ เดี๋ยวยังไง คลิปต่อไปนะคะเราจะมาเริ่มสระตัวใหม่กันนะคะเป็นสระไหนเดี๋ยวเราจะ มาเรียนกันในครั้งต่อไปในชั่วโมงต่อไปเนาะ ถ้าอย่างนั้นคลิปนี้พอแค่นี้ก่อนนะคะอย่าลืมตั้งใจอ่านตั้งใจเขียนทบทวนบทเรียนออกเสียงให้ถูก ฝึกซ้ำๆนะคะย้ำและก็ทบทวนนะคะ คลิปนี้ลาไปแล้วนะคะบ๊ายบายค่ะเด็กๆ